พวก HA ที่เราฉีดกันทั่วไปเวลาจับมันจะนิ่มก็บางทีเวลาเราบวมน้ำอ่ะดื่มแอลกอฮอล์เยอะหรือว่าบางทีกินของเค็มๆในผู้หญิงถ้าเกิดประจำเดือนมาเนี่ยนะครับมันจะมีการอุ้มน้ำผิวมันก็จะพองฟูขึ้นมา แต่ตัว Radiesse เนี่ยมันเป็นแคลเซียม base เนี่ยนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราใช้แคลเซียมเนี่ยมันไม่พองนะคือใส่เข้าไปแค่ไหนก็อยู่แค่นั้นเลย ตัวยามันแน่นฮะเพราะฉะนั้นเวลากดจะแน่นกว่า ขึ้นรูปเสมอเหมือนกรามจริงๆ สามารถกระตุ้นคอลลาเจนต่อเนื่องได้ 2 ปี นั้นตรงกรอบหน้าเนี่ย Radiesse ได้ผลดีมาก จริงๆลำพังที่เราใช้พวก HA เนี่ยพวก ฟิลเลอร์เราสามารถเอาพวก HA เนี่ยใส่เข้าไปหนุนตรงบริเวณกรอบขากรรไกรแล้วทำให้มันเด่นขึ้นมาได้นะครับแต่เขาจะไม่สามารถกระตุ้นเรื่องของการสร้างคอลลาเจนอิลาสติน หรือให้ผิวมันชุ่มชื้นขึ้น และอย่างที่หมอบอกไปฮะคือ ถ้าเราใช้เป็นพวกฟิลเลอร์ใส่เข้าไปเนี่ยมันจะมีความที่แบบจับแล้วมันเด้งๆอ่ะโดยเฉพาะถ้าเกิดเราต้องใส่ให้มันแบบฟิลเลอร์แบบเข้ามาปูดออกมาเลยนะ บางทีกดๆมันจะรู้สึกเหมือนยวบๆนิดหน่อย อันนี้ก็คงจะเป็นเรื่องของข้อดีข้อเสียนะครับ